อันนี้ไปวัดไหนครับทับสองไปวัดไหนลูก
รอค่ะ
วัดไหนลูก
ไปวัดบัว
วัดบัวโอเคครับ อ่าทับสี่ครับไปวัดบัวครับ ทับคู่ครับไปวัดบัว
โอ้โห
อันนี้ทับไหนลูก ทับแปด อะไรลูก
ทับสิบครับ
ทับสิบ นี่ทับอะไรลูก สิบหกมีสิบเจ็ดไหม
มีครับ